พญานาคฉัพพยาปุตน้ำตกไนแองการ่า วันอังคารที่ สิบ กันยายน สองห้าสามสี่ พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมเมตตารับนิมนต์จากลูกศิษย์ที่เมืองบัฟฟาโรเดินทางไปชม น้ำตกไนแองการ่าอันลือชื่อ คณะติดตามท่านมีทั้งพระคุณเจ้ารูปสำคัญอาทิท่านเจ้าคุณมหาสมานสิริปุญโญ พระนิเทศศาสนคุณ จากวัดธรรมบูชา ท่านเจ้าคุณมหาประสาทปัญญาธโร พระเทพวรคุณ จากวัดบรมนิวาส พระอาจารย์เฉลียวยววรกิจโจ พระอาจารย์แสงจิรวัฒโก พระอาจารย์อำนวยกันตจาโร และพระวีรศักดิ์ธีรภัทโทหรือครูบากล้วย ผู้บันทึกเรื่องราวครั้งนี้ ยังมีคณะฆราวาสติดตามคือคุณแม่จ้อย อาจารย์จนวนพรหมมาศ ท้าวกุ้งชาวลาวสัญชาติอเมริกันและโยมชาวลาวอีกสี่คนรวมใจเดินทางไปด้วยกัน เดินทางจากบัฟฟาโรถึงน้ำตกไนแองการ่าใช้เวลาราว สี่สิบ นาที วันนั้นแสงแดดแรงจ้าหลวงปู่ถึงกับต้องใส่แว่นตากันแดดที่ศิษย์เตรียมถวาย เมื่อใกล้ถึงน้ำตกไอน้ำขาวโพลนเริ่มลอยขึ้นสู่ฟ้าโยมที่มาด้วยกันก็พากันชี้บอกให้องค์ท่านดูท่านหลวงปู่ชอบก็มองดูอย่างสนใจแต่ไม่เอื้อนเอ่ยคำใด เมื่อมาถึงน้ำตกไนแองการ่าองค์ท่านเงียบขรึมไม่พูดจากับใครพระถามโยมถามก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ เวลาผ่านไปฟ้าที่สว่างไสวก็เริ่มครึ้มลงแต่ประหลาดนัก บริเวณอื่นแดดยังแจ้งมีแต่ตรงที่หลวงปู่ยืนอยู่เท่านั้นที่มีเมฆมัวลอยมาจากฝั่งแคนาดาก่อนก่อเป็นฝนตกลงมา คณะรีบหลบฝนในร้านขายของที่ระลึกหลบได้ราวสิบนาทีฝนจึงซา ทว่าบนฟ้าเมฆยังคงก่อตัวแปลกตาเป็นรูปแม่เบี้ยงูแผ่แม่เบี้ย ครูบากล้วยบันทึกว่าเมื่อท้วงเรื่องเมฆทรงงูหลวงปู่ชอบก็ว่าเอาว่า อยู่ซื่อๆแน่อย่าปากหลายบอกเคยเห็นบอก ให้สำรวมทั้งกายวาจาใจนั่นเอง เมื่อฝนหยุดพากันออกมาเดินชมไม่ถึงสิบนาทีฝนก็ตกอีกคราวนี้ตกหนักราว นางแมวเซิงบั้งไฟ คณะรีบพาหลวงปู่หลบฝนที่อาคารให้เช่าชุดนักท่องเที่ยวระหว่างหลบอยู่นั้นหลวงปู่สั่งว่า กลับเดี๋ยวนี้ แม้จะทูลว่ารอฝนหยุดก่อนหลวงปู่ก็ตอบว่า ย่านอีหยังกับฝนฝนมันบ่ซึมเข้าไปในใจคนคือกิเลสดอก เมื่อฝนหยุดคณะของพระอาจารย์แสงพระอาจารย์อำนวยและโยมลาวอีกสี่คนจึงพาหลวงปู่กลับบ้านโยมชาวลาวที่บัฟฟาโร คณะอื่นๆยังอยู่ชมน้ำตกอีกสองชั่วโมงก่อนกลับมาสมทบ คืนนั้นหลังสวดมนต์ทำวัดเย็นองค์หลวงปู่ชอบบอกว่า ถ้าง่วงให้นอนที่อื่นอย่ามานอนข้างเรา รุ่นพี่ก็พากันขอพักก่อนรอรอบดึกค่อยมาเฝ้า แต่แล้วไม่มีใครมาแม้แต่คนเดียวเหลือครูบากล้วยอยู่เป็นในเวรเดียวพาหลวงปู่ออกไปเดินจงกรมหน้าบ้านจนสี่ทุ่ม ระหว่างนวดเส้นถวายท่านหลวงปู่ก็ถามว่า อยู่น้ำตกเห็นอะไรไหม เมื่อกราบเรียนถามท่านก็เมตตาเล่า อยู่น้ำตกนั้นพวกอินเดียนพวกฝรั่งตายเพราะรบกันหลายพากันมาขอให้เราอุทิศบุญให้ ผู้มีวาสนาต่อกันเราก็โปรดเอาได้ผู้ไม่มีวาสนาก็โปรดเขาไม่ได้เราโปรดสัตว์อยู่นั่นให้เขาไปจุติใหม่เป็นพัน ผู้มีกรรมดีก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้มีกรรมหยาบก็ได้เกิดเป็นเดรัจฉานกระต่ายกระรอกนกหนูหรือยังต้องรอการโปรดต่อไป และที่สำคัญหลวงปู่ชอบท่านเมตตาเล่าอีกว่า อยู่น้ำตกมีพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตรพ่อลูกขึ้นมาอนุโมทนาบุญตอนเราแผ่เมตตาพญานาคแสดงอนุโมทนาแผ่พังพานบังแดดบันดาลฝน ฝนที่ตกนั่นไม่ใช่ฝนธรรมดาแต่เป็นฝนเทวฤทธิ์พญานาคเขาแสดงฤทธิ์ให้เห็นเป็นพยาน เมื่อได้ฟังดังนั้นครูบากล้วยก็อดแปลกใจไม่ได้ถามหลวงปู่ว่า ทำไมพญานาคมาอยู่ที่อเมริกาไม่ไปอยู่เมืองไทย หลวงปู่ตอบด้วยเมตตา เกี่ยวที่กรรมพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตรอยู่นี่ก่อนมนุษย์เสียอีก เขาอยู่น้ำตกไนแองการ่ามานาน สามหมื่น ปี ประเทศสหรัฐอเมริกาน่าเพิ่งตั้งได้ไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น ท่านคิดดูใครมาอยู่ก่อนกัน พ่อแม่ครูอาจารย์บอกอีกว่า ดึกคืนนี้พญานาคฉัพพยาปุตรจะพาบริวารมาฟังธรรม ให้ท่านสำรวมใจอย่าปล่อยกายใจตามอารมณ์ถ้าง่วงก็ผิงฝานั่งหลับอย่านอนขวางเป็นตะเข้ขวางคลองเด็ดขาด คืนนั้นเฝ้าท่านจนถึงตีสี่กว่าได้ยินเสียงหลวงปู่เคาะกระโถนดังก๊อก ก๊อก เป็นสัญญาณให้พาไปเข้าห้องน้ำเช็ดตัวถวายนวดเส้นให้ท่าน ระหว่างนั้นหลวงปู่เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง พญานาคฉัพพยาปุตรจำแลงเป็นชายหนุ่มนุ่งผ้าหม้อห้อมพาบริวารชายหญิงนั่งซ้ายขวาขอให้เราแสดงธรรมเปตพลีบุญ เมื่อเรียนถามว่าเปตพลีบุญคืออะไรหลวงปู่เมตตาอธิบาย เปตพลีบุญคือบุญที่อุทิศให้บรรพบุรุษญาติมิตรต้นทางบุญเกิดจากจิตที่มีปัญญาเจตนาที่ดีเหมือนสายน้ำไหลสู่มหาสมุทรใหญ่ ที่สุดปลายทางคือนิพพานธาตุ หลังคณะพญานาคลาจากไปมีเทวดานางหนึ่งนุ่งขาวผ่องใส มานมัสการ บอกว่าตนเป็นเทวดาจากสวรรค์ตาวติงสาชั้นดาวดึงส์เคยเกิดเป็นมนุษย์ที่เมืองอุตรดิตถ์ นางมาขอให้หลวงปู่ไปโปรดลูกสาวที่อยู่เมืองวอชิงตัน หลวงปู่ท่านกล่าวสรุปอย่างเมตตา คืนนี้เราไม่ได้หลับเลยเราโปรดสัตว์ทั้งในภพต่างๆตั้งแต่จำพรรษาอยู่ที่อเมริกา คืนนี้หมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมต่างพากันมาหาเรามากกว่าทุกคืน